เขาวางไว้หมดแล้วเฮียเรามาทำลูกทำลูกเอง เขามีลูกทำไว้อยู่แล้ว
ลัดขวาเฮ้ยแต่เอากานาโชลง
เฮ้ย
เฮ้ย
นึกว่าแต่วันเลย
เฮ้ย
ไอ้เฮียนั่นเขาไปหลอก
เฮ้ย
มา ไม่โดนนะไม่โดนนะไม่ใช่ไม่โดนบอลเลยนะเมื่อกี้ไม่โดนบอลเลย
ขวา
ชิบหายแล้วไง
โอ้โห เอ้ยเอ้ยขอโทษ
เฮ้ย
ขอโทษขอโทษครับ
เร็วจัง
ไม่ได้ตั้งใจเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
เร็วจังเลย
กูยังคิดว่าจะไม่เข้าด้วยจริงๆแล้ว
มันหลุดมาอย่างนี้เลยเลย
อืมมันเป็นจุดที่เขา
เอาแล้ว อันนี้คือวิกเตอร์ไปไหนอะออกขวาเหรอ
โอ้ชื่อนี่ยิงดี
รักปรากฏไอ้เหี้ยตัวที่จ่ายมาให้ไง ไอ้สัตว์เหลี่ยมนี้นักนักต่อนักละ
ลุยดักรับลุยอะ
ถ้าเข้าก็มหัศจรรย์อยู่ ถ้าไม่ผ่านความมหัศจรรย์ของกูได้อะ
ใช่ ใครมาสัจจันแล้วอีก
เย็ดแม่
เหี้ย ไอ้สัตว์
เฮ้ย
กี่นาทีเนี่ย
สิบนาที
สวยเลยอะ
อุ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันทำไมเหมือนไม่เข้าเลยวะ
ที่มหัศจรรย์เฉย
โหเอาไอ้เหี้ยกูคิดว่าเข้าข้าง
เฮ้ย โอ้โหเบียด เบียด
ไอ้เหี้ยมันยิงคนดีเป๊ะเลยอะ
บอกแล้วมุมเนี้ยนักนักต่อนักแล้ว
มึงมาเวอร์นัดนี้เหรอ เฮ้ยเยอะเยอะ
โอเค
ถ้าเกิดครึ่งครึ่งแรกนี่ไม่ได้
ไปนู่น
ไม่ได้สกอร์ครึ่งหลังต้องเปลี่ยนทันทีเลย
ใช่ดิ
ก็เอาดอนนี่ออกเอามาเยาลงเลย
เซียวใช่รัดฟอร์ดไปนู่น
ชอบ
ถ้าไอ้เหี้ยกันโชเล่นไม่ออก
ไปเลย
อีเกลเหมือนเดิมอีเกล
วัดกินวัดกิน วัดใคร วัดเผา แล้วทำไมมึงไม่โอ้โหใคร
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยใครอะ
ใบยี่ใบยี่
ดิดิจิตอล
กานาโช
เทคโนโลยี
นี่คุณนึกว่าอีลิกเส้นปั่นซ้ายแล้ว นี่แหละโดโอ้โห
บอกแล้ว
มุ่งดีแล้วนะ อย่าโดนอย่าโดนลูกสามทันโอเคจิ้มไป
เฮ้ยโอ้โหจาน
ไม่ ครับเล่นต่อ
ใครอะ
โอ้คาเซ่เหรอ
มองไกล
ใครเปิดวะก่อนครึ่งแรกขอหน่อยขอลูกหนึ่ง
มีเวลาอีกสักสิบนาที
สวยพลิก สวย แม่นแม่น
อยาอยาอยา
สาวห้า
แม่นแม่น ฉลับปะเอ้า
อ้าว
ไอ้เหี้ยเข้าเหรอ
คนฉลับแน่เลย
ไอ้เหี้ยเข้าเหรอ
เข้าดิ
กูก็ไม่รู
กูก็งง
้
กูก็งงเฮียมาติเนสขาตาย
โอ้โห
โอเค
โอ้ยไม่ใช่แหละแบบพอดีเป๊ะ
ไม่ล้ำโดนไม่ล้ำอ่ะเมื่อกี้
ดอยไม่ล้ำไม่โดล้ำ
โอเค ได้เว้ย
เชี่ย
ก่อนจบครึ่งแรก
ได้เฉยมันจะยิงแหละมันก็ยิงสวนเลย
ดีแล้วเอ้ยสองสองก็ได้อ่ะ
โลภนะ
สองสองก็ได้อ่ะ
จี้หน่อยเว้ยน้อง
ทดกี่นาทีอ่ะสองนาทีได้อยู่ทันทัน
จี้หน่อยน้อง
โอ
เล่น้ต่อหุยได้หม่งนะ
จานจาน
กำอน
อะไรวะเนี่ยกูดูอะไรอยู่เนี่ยเมื่อกี้ มันไอ้นี่คล่องตัวจังอะ
เนี่ยโอ้โห
ไม่ส่งไม่ส่ง
โอ้โห
ไม่ส่ง
ในห้องแต่งตัวมันแย่งกันกินกูโค้ดป่ะวะ
บอลแรชฟอร์ดหนักแล้วตอนนี้
มาคาสมาคาสต้องมาเล่นฝั่งนี้โอ้ย
มัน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 ไม่ใช่ที่ มันไม่ใช่ที่มันอะ เอ้าตรงกลาง
โต๊ะ
ที่มึงเก็บเล่นได้นะเมื่อกี้
เฮ้
เอาไว้อยู่นะ
ไอ้ที่นี่ไม่คล่องหรอกไอ้ที่นี่ไม่คล่องหรอก โอ้โห
จาขอบแรมซี่ เฮียเน่งเน่งช็อตนี้เน่งเน่ง
เฮ้ยมันกำลังอันนั้นได้เลยอ่ะ
อีกแล้วครับ
มันเก็บบอลเล่นได้นะเมื่อกี้ เนี่ย
มาร์ติเนสอีกแล้ว
ใช่มันเก็บบอลเล่นได้ โอ้โห
โอ้โห
หลงโจงมาก
เป็นไงครับ
ปาดต่อสาม
อุ้ย อุ้ย
นี่ครับ
อุ้ยอุ้ยสามสามเลยอุ้ย
เฮ้ยเราเป็นกลางเราเป็นกลางเราเป็นเราเป็นโปรโมเตอร์
โอเค
แล้วบอลบอลทีมกูอะเข้าประตูได้บ้างไหม ไอ้เหี้ย
โอเคเอาอีกลูกนึง
นี่กูเจออะไรเนี่ยแมนซีเหรอไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยเอ๊
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ออกบอลเฮ้
ที่นี่เหมือนนักเตะไทยใช่ไหม